มาเบิ่งงานจ้ะ เบิ่งงานในเมือง
อีกแป๊บหนึ่งคงจะพร้อม
พามาเบิ่งฝรั่ง มีการแสดงของคนไทยจ้ะ น่าจะร้องเพลง หมอลำลำไอ้ฟ้อนไปแล้วจ้ะผ่านไปแล้ว น่าจะเพลงไทยรอบนี้
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ โอ้ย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 
เอ้ายายเพิ่งมา หนูไม่ได้ทำหรอกหนูแต่หนูมาเพิ่งมา อุ้ย
นานๆหรือมาทีเอ้ยนานๆหรือมาทีเสียงจอกเขาตีหมอตีเรามัน อ้าวร้องได้ช่วยร้องด้วย บรรยากาศ ไรน้อง เพื่อนรู้ใจจะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปานเดินรถประหลัดดีน้ำแข็งโซดาเขาอารมณ์ขันก็เปิดประตูสวรรค์ฉันโซดาบันแห่งวันเมาเมาเพื่อนที่ทาง รู้ใจนานๆเจออยากใจโอ้ย อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้โมทนาเพราะเราหยิบยืนทางสุดคนผู้ผู้ทั้งทันจัดมือยามและคง ล้วนเป็น ไร ไทย